สิ้นเดือนหกที่ผ่านมาฝนก็ยังไม่ตกครับท่านประธานบั้งไฟก็จูดแล้วนางแมวก็แห่แล้วหัวหมูก็ถวยเลี้ยงปู่ตาแล้วแต่ก็ยังไร้วี่แววจากพญาแถนว่าจะส่งฝนลงมากราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายชัชวาลแพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ดพรรคไทยสร้างไทย อำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐและอำเภอเมืองสวงครับ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสลงพื้นที่ เพื่อดูปัญหาวิกฤตภัยแล้งฝนทิ้งช่วง ในพื้นที่อำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐและอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งอยู่ในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ ผลกระทบนี้ขยายวงกว้างหลายแสนไร่ครับ ข้าวกำลังยืนต้นตายต่อหน้าต่อตา ชาวนาหมดหนทางสู้ เพราะข้าวหอมมะลินาปีในพื้นที่ทุ่งกุลานี้ เป็นนาข้าวนอกเขตชลประทานเป็นส่วนใหญ่ และเป็นข้าวรอน้ำฝน โดยต้องอาศัยน้ำฝนตลอดระยะเวลาสี่เดือน กรกฎาคมสิงหากันยาและตุลาคม สิ้นเดือนหกที่ผ่านมาฝนก็ยังไม่ตกครับท่านประธาน บั้งไฟก็จูดแล้ว นางแมวก็แห่แล้ว หัวหมูก็ถวยเลี้ยงปู่ตาแล้ว แต่ก็ยังไร้วี่แววจากพญาแถนว่าจะส่งฝนลงมา ตอนนี้ในทุ่งนาไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงต้นกล้า พี่น้องชาวนาหลายคนครับ ต้องปล่อยวัวลงไปกินข้าว เพราะจากทุ่งนากลายเป็นทุ่งหญ้า ท่านประธานที่เคารพครับ สำหรับคนเมือง ข้าว คืออาหาร แต่สำหรับพี่น้องชนบทชาวนาข้าวคือชีวิตครับ กับผมขอฝากประเด็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาในพื้นที่ภาคอีสาน รวมทั้ง พื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่ประสบปัญหาฝนแล้งทิ้งช่วงในครั้งนี้ ฝากไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และท่านอธิบดีกรมฝนหลวงครับ ให้ท่านเร่งดำเนินการปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ เสริมเครื่องมือบุคลากร ให้พร้อมปฏิบัติการทันทีครับ เพราะท่านมีเวลาเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นครับ ที่จะกู้ชีวิตต้นข้าวให้กลับคืนมาได้ และหากฝนยังไม่ตกครับ ผมขอฝากไปยังรัฐบาลท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ท่านต้องเตรียมแผนรับมือ เพราะอาจมีพี่น้องชาวนาหลายครอบครัวครับที่จะได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงจนเกิดภัยแล้งในครั้งนี้ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ